โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Pull a Sword นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ ให้เราเพิ่มพลังนะครับ เพื่อที่จะมาสู้กับดาบ และพอเราสู้เสร็จเราก็จะได้พลังมาประมาณนี้เลย แบบคือถ้าสมมติเรากดคลิกใช่ไหมเนี่ย เราจะได้ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นนะก็คือความแรงมั้ง เนี่ย น่าจะเป็นความแรงนะครับเพิ่มขึ้น แต่ตอนนี้เราใช้หมัดนะครับ เรายังไม่มี ดาบเนาะ เดี๋ยวดูซิ อันนี้ได้คูณ1 1K นะครับ ความสามารถ1แต่คือตอนนี้มันเพิ่มแค่20นะ เพราะว่า เรายังไม่มีอะไรเนาะ นี่คือพอเราครบ50ใช่ปะเหมือนจะดึงดาบได้ปะ กดยังไงวะเนี่ยคลิกใช่ไหม ก็คือคลิกให้ไปถึงฝั่งโน้น คือจะได้ดาบมาเล่มหนึ่ง ซึ่งดาบเนี่ยมันจะเพิ่มมา2นะครับ จากตอนแรก20ใช่ปะก็จะเพิ่มเป็น22ใช่ไหมแล้วก็กดคลิก มี auto click ก็คือใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราได้มาจาก อันนี้นะ ก็คือเข้ามาแบบ ระยะเวลาในการเล่นเราก็ได้มา 1K นะครับ จากนั้น เราก็มาดึงดาบขนาดนี้ปุ๊บเราก็ดึง กดให้สีเขียวเนี่ยไปถึงดาบนะครับ กดคลิกไป ปุ๊บแล้วเราก็จะได้ ประมาณนี้เลย ซึ่งดาบเล่มนี้ก็คือเพิ่มอุ้ย11เลยนะ 1.1 เหมือนจะไวด้วยป่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าไวหรือเปล่านะครับ แต่ มันก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะมาก และในเกมนะครับก็จะมีให้สุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะอยู่ในไข่นะ ให้เรามาเลือกว่าถ้วยเนี่ยเรามีเท่าไหร่นะครับ เราค่อยมาสุ่ม ซึ่งเอาจริงๆนะ ยิ่งใช้ถ้วยเยอะคือยิ่งดีนะครับ ตอนเนี้ยถ้วยผมมีแค่ คือถ้วยผมมีน้อย ก็เลยสุ่มอันกลางไว้นะครับ ซึ่งถ้วยเนี่ยเราสามารถหาได้จากการดึงดาบนะครับ ซึ่งการดึงดาบออกมาเนี่ยเราท้าทายกี่รอบก็ได้ ถ้าเราชนะนะครับ เราก็จะได้ถ้วยมาและตรงนี้ก็คือคลิกอัปเกรดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมปลดล็อกอยู่ที่คูณ5นะครับ ซึ่งการจะปลดล็อกได้ก็คือแค่ให้พลังเราอะถึงจุดๆนั้นนะครับ และมันก็จะปลดล็อก ซึ่งก่อนหน้านี้ผมปลดล็อกแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้กดใส่นะครับ อย่าลืมมากดใส่ด้วยนะครับ ซึ่งในตัวเกมนะครับ เราไม่จำเป็นต้องกดคลิกเองอะไรนะ คือมันจะมี auto click ของในโปรแกรมให้นะครับ ผมลืมดูนะ หลังจากพลังเราถึงตามเกณฑ์แล้วนะครับ เราก็มาดึงดาบ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องถึงตามเกณฑ์ก็ได้นะ เราสามารถมาดึงได้เลย แต่ว่าจะไหวหรือเปล่าก็อีกเรื่องนะครับ ผมได้สุ่มสัตว์เลี้ยงใหม่มานะครับ สัตว์เลี้ยงใหม่ โห คือโคตรดีสัตว์เลี้ยง คือตอนเนี้ยตันละเรียบร้อย ตอนนี้ผมใส่ของที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับด่านนี้หรือเปล่า ไม่รู้ ไม่แน่ใจนะว่ามันมีด่านอื่นหรือเปล่า อันนี้เปิดได้ยัง ผมดึงได้แล้วนะ ดาบ Excalibur โอเคดาบเล่มใหญ่เวอร์ อันนี้ยังไม่ดึงใช่ป่ะแต่ไม่ต้องดึงหรอก เพราะว่าแม่งดาบอันนี้คือดีสุดละ เนี่ยได้ทีละหมื่นผมแล้วก็ มันจะมีเห็นไหมครับคือการเกิดใหม่นะก็คือการ rebirth นะครับ ซึ่งพอเรา rebirth ใช่ไหมเราจะใช้25ถ้วยนะครับแล้วเราก็ได้บวก 10% นะครับซึ่งมันดีนะ เราควรรีนะครับ พอเรารีเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเมื่อกี้เรากดรีแล้วใช่ไหมครับซึ่งเราสามารถกดรีอีกเพราะว่าในการรีเนี่ยมาใช้ถ้วยในการรีนะครับเพิ่มมา 20% ก็คือบวก 10% เรื่อยๆนะครับ ผมถือว่าดีมากนะเนี่ยกดได้เรื่อยๆเลย เพราะว่าถ้วยเราเยอะแล้วดังนั้นเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอะไรมากมายนะครับเราก็กด rebirth ได้เลย ส่วนดาวเนี่ยสามารถทำให้ level up ได้โดยการดึงดาวนะครับคือตามนี้เลยตอนนี้เราเลเวล3ใช่ไหม มันก็จะคูณเห็นไหมครับคูณ 70% พอเราเลเวล4ใช่ปะมันก็จะคูณ 105% ตามนี้เลยเราต้องใช้ 15,000 ถ้วยนะครับเพื่อเปิดด่านต่อไปถ้าเราไปด่านต่อไปได้แล้วอ่ะด่านพวกนี้มันจะกลายเป็นด่านกระจอกเลยนะครับเราขึ้นด่านต่อไปดีกว่าถ้วยหามาจากนี้นะครับก็คือดึงดาบแล้วเราจะได้ถ้วยต่อไปเราไปด่านต่อไปละ โอเค ก็คือเหมือนเราต้องมาสู้กับดาบก็คือการดึงดาบออกมาพอเราดึงดาบออกมาปุ๊บเราก็จะได้ ด่านใหม่นะครับ อันนี้เท่าไหร่หน่วย10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้าน20 ล้าน ใช่ป่ะ20 ล้านโอ้โหโคตรเยอะเฮ้ยมีสู้บอสด้วย ใช่ไหม ใช่ป่ะเนี่ย นั่นดิ อ๋อก็คือกดคลิกนั่นแหละครับถึงจะสู้ได้ เห็นไหมเมื่อกี้เราชนะป่ะ อุ้ยอุปกรณ์ใหม่มา เอาใหม่ดิ มันสู้เองป่ะเนี่ยเมื่อกี้ เอ๊ะ โหบอส 100B โอเคแล้วว่าอยู่ทำไมเราสู้เขาไม่ได้นะครับ ไม่โหขนาดนี้เลย เรา rebirth ดีกว่า โอเค rebirth ก่อนนะครับ ดาบ ต้องเท่าไหร่ 9M นะครับโหคือง่ายจัดเลยแต่เราจะเอาถ้วยนะครับเราต้องดึง ซึ่งโอ้โหได้โคตรเยอะซึ่งพอเราดึงแล้วใช่ไหมมันมีต่อสู้อัตโนมัตินะเห็นไหมครับคือเราสามารถกด ต่อสู้อัตโนมัติได้เลย rebirth แล้วกันครับน่าจะโอเคกว่าหรือเปล่า คือหาง่ายแล้วตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วหาง่ายมาก นี่การอัปเกรดคือตอนนี้เราตันละ155แล้ว ด้วยความที่ว่าเกมมันคูณ10อยู่นะครับตอนนี้มันก็เลยนั่นแหละ ได้เยอะมาก ตอนนี้ 100M แล้ว อ่ะเดินนี้ได้ ปึ๊บได้มา100,000 150,000ถ้วยอันนี้ใช้เท่าไหร่ 2M นะ ไข่นะไข่ใช้ 2M นะ เราควรมาสุ่มสัตว์เลี้ยงด้วยนะ เดี๋ยวเราสุ่มสัตว์เลี้ยงก่อน จริงการที่เราจะสู้เขาได้อะคือเราต้องพลังมากกว่าเขามากเลยนะ เราถึงจะชนะง่ายๆเนี่ยที่ผมชนะได้เพราะว่าพลังผมเยอะกว่าเขา พลังเขา 45M ใช่ไหมแต่ของผม 160M มันก็เลยชนะง่ายนะ สุ่มไข่ 75K นี่เลยก่อน โอเค สุนัขผีโอ้ยคูณ62ก็คือดีแบบดีมากอ่ะเดี๋ยวนี้ออกนะแล้วก็ สุ่มได้ปะสุ่มได้โอเค ตอนนี้ได้ทีเลีย 4.2M ละ สัตว์เลี้ยงหายากใช่ปะ80คูณ80นะครับ ดีกว่าของฟรีนะเนี่ย เห็นปะมันก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้ครบ100ชิปใช่ไหม ปึ๊บดาบใหม่พอเราได้ดาบใหม่เราจะโหดขึ้นเนาะ โคตรชิวโหทีละ 1M เลยวะคมเลยดิ เดี๋ยวเราต้องสุ่มสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับเราจะได้ ไปด่านต่อไปได้ไวขึ้น 2M แล้วโอเคสวย อุ้ยของดีเลยเนี่ยมหากาพย์ใช่ปะ เกรดระดับ3ต้องเอาตัวนี้ออก แล้วก็ใส่นี่โอ้170โอ้170เท่า เดี๋ยวมาดึงดาบนี้ เอาจริงเราปล่อยออโต้เลยก็ได้นะ อันนี้ได้ ไม่เท่าไหร่ ถ้าเราขึ้น2น่าจะสู้ได้ เราขึ้น2แต่ถ้าเอาชัวร์เลย3ครับสู้ได้ แต่คือมันครึ่งหนึ่งแล้วน่าจะสู้ได้แหละเพราะมัน4เรา2ไป โอ้เนี่ยมันครึ่งครึ่งไงมันก็เลยดูเหมือนยากนะ แต่เราเชื่อใน auto bot ครับ <laughs> เราเชื่อในโปรแกรม auto ไว้ เรากดเองเราแพ้อยู่แล้วสู้ไม่ได้หรอก ไป ปึ๊บโอเค1 QN แล้วเราก็มาสุ่มนี่ หรือยังไม่สุ่มดีกว่าเกินไม่ดีกว่าวะ 150,000 190,000โอเค เรามาดูบอสด้านที่แล้วดีกว่าน่าจะสู้ได้ เพราะเราจะได้ดาบเข้ามาด้วยไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า มัน 10 SX หรือเปล่าไม่แน่ใจ10 1 SX ครับสู้ได้ละ ชิว มา อันนี้เป็น15โอ้150 SX โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้สัตว์เลี้ยง ที่เราอินเกมนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่าจะดีที่สุดแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันดีที่สุดหรือเปล่าจริงๆหรือเปล่านะครับมาลองดูกันว่ามันจะบอกเท่าไหร่อุ้ยแต่อยู่ตรงนี้น่าจะดีนะ 60K นะครับ 60K เอาจริงถือว่าดีมากนะแต่ตอนเนี้ยคือไม่ถึงกับว่าดีมาก คือถ้าแรกๆอ่ะโอเคอยู่ครับแต่ว่าผมมาได้ไกลๆแล้วทำให้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ละ 60K ถือว่าน้อยผมว่าผมสู้บอสได้ละ ด่านเนี้ย ดูดิ โอ้มัน SP นี่ว่าลืมไป มัน SP นะครับเราสู้ไม่ได้ เหลือบอส กระบองเพชรเนี่ยระดับ3ไม่รู้เท่าไหร่ อุ้ย30 SP อันนี้200 SP โอเค ผมเกิดใหม่เลยปุ๊บ เกิดใหม่ปุ๊บโอ้ 1M โคตรเยอะ แล้วก็รับอันนี้ปุ๊บ ได้มา30 SP ก็คือว่ากระบองเพชรมาเท่าไหร่200 SP แต่ตอนนี้เราแค่30 SP นะโอ้ ยากเหมือนกันนะเนี่ยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ ซึ่งไอ้บอสตัวนี้ก็คือระดับ400 SP นะครับสู้ไม่ได้นะครับพอตันแล้วเราเกิดใหม่ตันแล้วนะ Super Rebirth หุยมี Super Rebirth ด้วยว่ะ500เท่ามันมี Super Rebirth ด้วยเว้ยทุกคน เอาดูดิได้ปะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบวก500เท่า Normal Rebirth คือเต็มแล้วนะครับตอนนี้บวกทั้งหมด 10M 10อันนี้มีอัปเกรดอ๋อโอเคลองดูดีกว่า แต่เสียดายอะคือเราได้30 SP มาไง บวก 500% ใช่ไหมมันก็น่าจะไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงจะหายเปล่าถ้าสัตว์เลี้ยงหายเนี่ยโอเคมาดูดิ อ๋อรีหมดเลยกับสู่ปราสาทแรก ใช่ป่ะ แล้วมันยังไงกับสู่ปราสาทแรกเรามันยังไง ก็ไม่ได้มีความสำคัญขนาดนั้นป่ะล่ะ ใช่ไหม อ๋อคือทุกอย่างจะอันนั้นหมดเลยครับทุกอย่างจะรีหมดเลยเว้ย รวมถึงพวกระดับสัตว์เลี้ยงอะไรพวกเนี้ยรีหมดเลยครับ หมายถึงแบบ ระดับโลกอะตอนเนี้ยโลกเราศูนย์ใช่ไหม ของที่ได้ก็คือกากลงด้วยประมาณนั้นเลย อ๋อ normal เราก็จะกลายเป็นศูนย์เหมือนกัน แต่ว่าเราสามารถ rebirth ได้แบบมัน rebirth ทีเดียวไม่ได้นะครับ ต้องค่อยๆ แต่คือทำให้เราโหดขึ้นเยอะมาก บอกได้แค่ว่าเราโหดขึ้นเยอะมาก อ่ะดาบนี้เรายังไม่ได้เอานะครับ เราต้องเอาดาบนี้ จากนั้นก็ไป เอ้ยเดี๋ยวนะ มันมีคนให้สู้ใช่ไหม ด่านแรกอ่ะ มีคนให้สู้ เรายังไม่เคยสู้กับเขานะ โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ไม่น่ามีอะไรมากแหละ ซึ่งก็คือการเกิดใหม่เนี่ย มันตันที่เท่าไหร่วะ ไม่แน่ใจว่ามันตันที่เท่าไหร่นะครับ ผมลืมนับ แต่ผมทำไปประมาณเท่าไหร่วะ น่าจะล้าน 1 ล้านหรือเปล่า ใช่ น่าจะประมาณตันประมาณ1 ล้านครั้งหรือเปล่า นั่นมั้ง น่าจะใช่ พอเรามาตันแล้วใช่ไหม เราสามารถทำเป็น super rebirth ได้ พอเราใช้ super rebirth 1ครั้งใช่ไหม มันก็จะรี normal rebirth เนี่ยครับ ใหม่ ซึ่งการทำ super rebirth เนี่ย จะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อเราทำให้ normal rebirth เนี่ย เลเวล 20 แล้วเท่านั้น เราถึงจะมาทำการ rebirth ตรงนี้ได้ super rebirth เนี่ยมันสามารถเพิ่มได้ถึง 500% ครับ ตอนนี้ผมเพิ่มไปแล้ว1รอบใช่ไหม ถ้าทำรอบหน้าก็จะกลายเป็น 1,000% ซึ่งพอเรา rebirth ใช้ super rebirth แล้วเสร็จปุ๊บ normal rebirth เราก็จะกลายเป็น0ครับ เราก็ต้องมาเก็บ normal rebirth ใหม่ให้กลายเป็นเลเวล 20 แล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ จนเราโหดขึ้นเรื่อยๆครับ ประมาณนี้เลย สำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้ ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนมาสำหรับเราใช้ Super Rebirth เสร็จใช่ไหม คือเราได้สัตว์เลี้ยงเพิ่มจาก 3 สล็อตนะครับ เป็น 4 สล็อต ทำให้เราโหดขึ้นไวกว่าเดิมด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ